สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วกับฟอร่ารากินีจากกระสวยกันยังคนสั่งกะหลาย พบพ้อกันย้ำคำคำบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มไปครึ้มมากับบ่ตกพี่น้องเอ้ยครึ้มแต่บ่ตก ตกก็แค่แบบว่าพื้นลายอย่าเสือนะพี่น้องเฮาเลยถ่าฟ้าถ่าฝนว่าบ่ตก บัดเมื่อวานนะบ้านฝั่งอำมาลาฝั่งบาวบอยฝั่งเนาะพายุเข้าทั้งบ้านสักข่อยบ่บ่ตกพี่น้องเฮาเลยถ่าฟ้าถ่าฝนมื้อนี้ก็มีหยังหลายก็สิไปหาสอนคือเก่าจ้าไปหากินตามน้ำตามในแหละพี่น้องเอ้ยของกะรงบ่ได้จ้า ไปกับไปกับเด็กๆครอบครัวหรรษาจ้าพาพี่น้องไปนำกัน บินอ่อนราหรือไรหงฟ้าจงมาเหยียบดิน เจ้าอยู่ผมมินในเลยมาสิ้น แค่เพียงพรมแดนปิดกัน อะไรจึงไม่ไปเมืองแมน เห็นแคว้นเห็นแดน กันดารว่าเป็นบ้านงาน ปราสาทเจ็ดสีรู้แต่ดีไม่มีรอใจ ด้วยเหตุไฉนฉันจึงไม่เห็นเช่นความงาม ดินแดนแห่งเรามีแต่ระกำขาดไฟไหลน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาวหงฟ้าเอ้ยราบอกเราหงด้วยกันสำคัญเพียงเจ้ามาที่นี่มีดีที่เราส่งผ้าให้คุ้มพอได้นุ่งกายเจ้า แข็งแรงระชา เจ้าก็เดินจากไป เจ้าบินอ่อนรักยงฟ้าเจ้าจนมีแหงเผือกมันตาแข็งกระเสาะสแวเที่ยวหามาที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้าย เป็นกายไม้โอ้ทองต้นยอพี่น้องแปลกต้นยอมาเกิดในขี้ดินใหม่ น้องนี่หวะ
เบนนั่น
เป็นตาน้ำเลิกแท้เหรอ
เบนลายกระลายแท้
เป็นตาอีหวกสิหลายแท้พี่น้องมื้อนี้สิได้กินหยังเนาะเอ้ามีป่าผักเกษตรนำบ่ ต้นตะกบ มีปลาหมักตะกบนะ
ไม่มี
ลูกสาวข่อยอะ
มีแต่หมักตะกบสิบ
สบายดีป้าลุงด้วยนะ
สบายป้าลุง สบายป้าลุง
ปากลามายัง
มาสอนน้องหัว มาสอนน้องหัว
บอกมันสิมีบ่ละหวก
กะมี
ร้านสาวกับน้องสะใภ้ลงสอดแล้วจ้ะพี่น้อง นางก็เป็นตากล้องเช่นเคยจ้ะ เป็นตากล้องแล้วก็เป็นนักบรรยายจ้ะ
นะคะจะกินหมักตะ
บรรยายจะเป็นบรรยากรนสาธุมีหวกให้ข้าพเจ้ากินเด้อข้าพเจ้าอยากกินหวก ขอสอนคอยอย่างนี้เด้อมันมานเด้อ หงฟ้าดูยาวๆกันไปเลยจ้ะพี่น้องเมื่อราบอกกล่าว หงด้วยกันสำคัญเพียงเจ้า มันแม่น้ำใหม่มันคือหลายเถอะ คำว่าแม่น้ำใหม่น่ะสิบ่มีไอ้หวกนะพี่น้องอันนี้แม่น้ำใหม่อยู่บ่วะ เจ้าบินอ่อนราข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตาแข็งก็สอดแสวง
แม่แม่
เที่ยวหามาให้
มักตะกบกระสุกไว้เด้อ
ขอนบ่
หน่วยดิบดิบ
ที่ต รนจากราไม่เคยว่า เห็นชาย บทเรียนแยงติดขอนพี่น้อง พอๆกันย้ำคำคำบรรยากาศคำคำพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปพี่น้องเอ๋ย
พี่ได้เออ
เข้ามาเบิ่งคลิปให้เข้ามา
ไปให้เลย
เบิ่งให้นี่ก็ถือว่าเป็นบุญของนางแหละพี่น้องเอ๋ยถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนางละล่ะ
ให้ให้ให้
ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาให้นาง
เอ้ยกินกิน
ผีเสื้อบินแซ่ๆอยู่แถวว่าส่วนนี้มันอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ๋ย สวยงามธรรมศาสตร์ตักถิ่นน้ำตกรังลิ้นสูงสันนังกอง สวยงามนำมาใจสีขาว ได้สมได้สะก็สุข
ตั้ง
ขอนหลายบ่
ตั้งเอา
น้องนี่คือเป็นตะขอนเถอะ
แม่จะกินมันตะกบชุบ
มีว่าบักตะกบสุกนะ
อืมอืมแม่เขาได้กิน
เจ้าบินอ่อนรา อย่าลงมาได้ลูกในพระราชได้
ให้ ถ้ากินลงมาจากนี้ดูแม่
ลงมาเห็ดหยางมันสิตลาดเปื้อน
สั่งได้สั่งเอา
เจ้าบินอ่อนราหรือไงมีบ่บักตะกบสุกนะ
มีมี
ใส่
เบอร์สิเอามาประกบซุปก่อนซุปแม่
หมากหยัง
ปักซุปปักซุปปักซุป
สีหยัง
สีแดง
บ่มันสุกแล้วบ่
อืม
แซ่บอยู่
กาทมกามันถิ่มเดือบขานี่
หมากไอ้หยังเขาเอิ้นหมากหยังล่ะ
หมักตะกบจ้า
แซ่บบ่
แซ่บจ้า
สีแดงอะแซ่บบ่หมากตะกบแดงมาแล้วพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่จ้า
ไปเด้อไปรุ่นน้ำเขากันเด้อ
เจ้าบินอ่อนราข้าช่วยหงฟ้า
รุ่นเขากันเด้อโลดิโลโลดิโลโล
จะจน ไปกบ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 
กด
เอาขู่มานั่งขู่ให้อยู่ใส่ว้ายกบคือหลายโตที่สูสี่ห้าโตหกโตเต็งไว้เต็งไว้
เขาต้องไปเอาคู่
ว้ากบสี่ห้าโตพี่น้องลูกชายข่อยลุยแล้วเอาขู่มาลูกขู่อยู่ใส่
เอามือให้ยายบ่
เขาต้องลุย
เอามือให้ยายไม่เอื้องปนถ้าบ่มีผู้ปนบ่มีผู้กินกัน
กินเอาไปปิ้งกินใส่ขู่บ่ได้เอาขู่มาบ่
อืมบ่จานสอนอีกอยู่บ่
ว่าสิมาสอนฮวกพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นน้องน้ำแห้งอ้ายว่าน้ำแห้งอันนี้น้ำใหม่บ่มีจ้าฮวกมีแต่กบจ้าได้กบจ้าพี่น้อง
สอนอีกอยู่พอ
ได้แต่กบกับกุ้ง
ก็ตัวหนึ่งเต้นลงเดี๋ยวนะแม่
จ้ะ กบคือเหลือส่ำนี้ไปใส่เบิด
ต้นเต้นลงเบิดแล้ว
เต้นลงตัวเดียว
สอนอีกวันนึงนะ
มาซอดซอดซอดมันจะไปสอนใส่แบบนี้
สอนทางไหน สอนทางกลาง
พี่น้องเอ้ยตั้งใจว่าสิมาสอนฮวกพัดว่าได้พอแม่มันกับกุ้งมันบ่แม่นผายน้ำรถน้ำมันมีค่ามันแต่ปีที่แล้วแหละพี่น้องมันบ่แม่นน้ำใหม่แต่อ้ายบอกว่าน้ำใหม่เป็นเลาะสอนโลดว่าให้มาสอนบัดมาบ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ยฮวกนี่ต่อยเฮาสอนกินมันก็บ่ดับพี่น้องเพราะว่ามันมีหลายคือตามแบบว่าเฮาหาอยู่หากินก็วนเวียนตามการหาอยู่หากินฮอดยามกินลูกกินแล้วฮวกก็กินฮวกฮอดยามใส่เบ็ดใส่ก้างกินกบก็กินกบมันก็สิวนเวียนอยู่จังซี่แหละพี่น้องแต่ก็บ่ดับพี่น้องบางคนว่าโอ๊ยกินแต่ลูกมันแต่น้อยแทนสิบ่ดับบ่บ่ดับจ้ามีคือเก่าจ้าฮอดยามใส่เบ็ดก็หลายคือเก่าจ้าใส่เบ็ดใส่ก้างเขายังใส่ขายไปแล้วก็คือเห็ดนั่นแหละพี่น้องคันดอนใดที่เป็นที่ดินดินที่เห็ดออกนะเหมือนพวกเห็ดก่อเห็ดดินเห็ดนาแลนามองเห็ดอย่างนี้มันเกิดจากดินที่มีเสื้อของดินอยู่แล้วล่ะพี่น้องบอนใดที่เคยออกก็สิออกซุปีจังซั่นแหละแต่บอนใดที่บ่เคยออกก็บ่ออกมันเป็นตามดินพี่น้องคือเห็ดก่อแหละเดินได้เป็นเดินเห็ดก่อก็สิออกอยู่ตลอดเดินได้เป็นเดินเห็ดเพาะก็สิออกอยู่ตลอดเดินได้เป็นเดินเห็ดไอ้เผิ่งก็สิออกตลอดคนหาสิฮู้แล้วมันออกบอนใดเห็ดปวกคือกันพี่น้อง นอกจากคนเฮาสิไปเถิกดินนั่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนี่ก็คือตายไปเลยเพราะเขาเถิกดินไปแล้วแต่ซ้ำเฮาเก็บไปซื่อๆนี่เสื้อมันบ่เบิดพี่น้องเสื้อมันสิยังอยู่คือเก่าจ้ะเสื้อเฮ็ดเสื้อหอนจักหน่อยกะลงไร่ลงนากะสิฮอดยามใส่เบ็ดกบเบ็ดเขียดเบ็ดปลาพี่น้องเอ้ยซ้ำสิม่วนข้าวก็เขียวข้าวในนาเขียวงามอุ้มทุ่มมีหยังจ๊ะ
แบบนี้แบบนี้
พี่น้องบัดที่สองแล้วการหาอยู่หากินตามภาษาคนแบบว่า
ฮอนไปฮอน
บ้านนาเนาะพี่น้องเนาะอาหารมันก็สิหมุนเวียนตามฤดูกาลฤดูกาลนั่นฤดูกาลนี่พี่น้องแต่เฮาเรามีดีบ้านแคมของถ้าเป็นยามแล้งกะสิได้กินปลาของกะยามแล้งก็บ่อุดมสมบูรณ์แบบนี้เด้อพี่น้องแห้งบ่ได้ต้นไม้นี่แห้งเบิดจ้าโอ้ย
มีแมงกับเต่า
มีบ่
แมงกับเต่าแมงกับเต่าโลกขี้ต้มที่แต่กับปูน้อย
ญาติกันแล้วญาติกันแล้วบัดนี้ญาติกันแล้วมีบ่
ผมไม่ได้หมัก
คือตมลายแท้ใส่ใส่
กุ้ง
เอาเอา
ป้าแมงตับเต่าออกเลยล่ะโอ้ยตมลายแท้ล่ะ
อืมอืม
ลุกขึ้นลุกขึ้นว้า
อาลูกซ้ายคนหมุนหาแมงตับเต่า
แม่กับเต่าอ่ะกระปู
โอ้ขี้โคลนสอดมันนี่คือหมานแต่ขี้โคลนเถอะวะพี่น้องไปสอนรอบที่สองนี่นะรอบแรกกับไปสอนแมงดาก็ได้แมงดาสองสามตัวก็เจอแต่ขี้โคลนนี่กุ้ง
เนี่ยลูกปลาดุก
สอนรอบแรกไปสอนกับเด็กๆปลาดุกหน่อย
บ่เอา กระปูน้อยของกูกูก็เอาใส่แล้วสามโตนู่น
ยัง
สายข่อยลุยน้ำ
มาล้างจ้ะ
ถือเอาคู่แล้วละ
ไป
ถือมา
ใช่กูกูอ่ะ
อุ้ยกบ
ฟังมันขว่ำเด้อ
อืมค่ะ
ลงไปล่าง
เห็นไหม
เอาไอ้น้องเพิ่นเล่นไหลกันเอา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 พี่น้องบ้านนางกับบ้านอำมาราน่ะครอบระยะทางห่างไกลนะพี่น้องขับมอเตอร์ไซค์น่ะหนึ่งชั่วโมงเอ้ยประมาณหนึ่งชั่วโมงคันขับไวบ่ฮอดชั่วโมงถ้าตีเป็นกิโลก็นางก็ตีบ่ถูกเนาะประมาณยี่สิบถึงสามสิบได้มั้ง ประมาณสามถึงสามสิบแหละพี่น้องเพราะมันผ่านหลายหมู่บ้าน ประมาณสามสี่สี่หาหมู่บ้านจังฮอด บ้านอมรากากีมันอยู่คนละอำเภอเด้อพี่น้อง คนละเมืองข้าน้อยอยู่เมืองไซพุทองเพิ่นอยู่เมืองสองคอนจ้า บางคนยังถามมาบ้านพระราชเนาะ บ้านเบิดคูณเมืองไซพุทองแขกสวรรณเขตจ้ะพี่น้อง ติดติดกับพระธาตุโพนนี่แหละใกล้ๆพระธาตุโพนนี่แหละ เจ้าบินอ่อนรักข้าช่วยหง นางกัส เขาว่าพระธาตุโพนเปิดแล้วมั้งนางว่าสิไปอยู่ เอฟ ซี ก็สิให้ไปไอ้ สิให้ไปแก้บนให้พี่น้องเอ้ยที่จริงบนมันก็แก้ให้บ่ได้แต่เพิ่นก็อยู่ไกลเพิ่นก็บังเอิญได้บนในปากเพิ่นแล้วนะเพิ่นเว้าผ่านๆนะเพิ่นผัดสมหวังซักก็เลย เอ้อเฮาก็สิแหละสิไปแก้ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย สอนพายที่สองก่อนเด้อพี่น้อง
แม่หมากถั่วเรียนเป็นหมากแครอท
เอาหมักทุเรียนมันสิไปคือหมักแครอท
อืม
เคยเห็นบ่หมักทุเรียนน่ะล่ะ
เราเคยเห็น เราเคยเห็นหมากแครอทไหมนั่นนั่นโทรศัพท์น่ะ
เคยเห็นแต่หมักแครอทว่าซั่น หมักทุเรียนบ่เคยเห็นเคยเห็นแต่หมักแครอทลูกชายเคยว่า แล้วสิไปซื้อทุเรียนมาให้เพิ่นกิน จะว่าสิแล่นปบบ่จัก สุดแต่ว่าเย่เย่ได้กินแล้วว่าซั่นบัดเพิ่นรู้จักก็สิแล่นปบซะเจ้าบินอ่อนล้าข้าช่วยหงฟ้า เจ้าจนมีแรง
น้ำเก่าจากอันนี้ก็ได้
โอ้ยน้ำสนนี่สิมีน้ำเก่าอยู่บ่ น้องมาลุ้นนำกันว่าสิมีบ่จ้า ป้า เจ้าขู่มาด้วยล่ะ
แต่เพิ่นว่าให้สอนทางใดดี
โอ้ยปลาซิว จะได้กินก้อยปลาซิวสะดอกวันนี้เหรอ บ่ได้กินดอกลูกฮวกนี่
กุ้งกุ้งกุ้ง
บอกมันมีเขาเจ้าก็ห่วงพี่น้อง นาบางคนเขาเจ้าก็ห่วง
เอาไปอันน่ะ เอาไปอันนั้น
ฮะ
ไปเห็ดปลาแดก
ไปยังไปอุกินก็ได้มกกินก็ได้
ปลาแดกปลาซิวแซ่บได้
เอาขู่มาลาไป
ปลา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  มีปลาบ่แม่นะ
เอาขู่มาก่อนดู
มีปลานำ
เอาแม่จัน ไปเอาคูมา
มีปลาบ่มีปลา มีปลาบ่แม่
ลูกว่าแม่นยังสะเนี่ย
ปลาปลากับกุ้ง
หอยฮะ
ปลายังตะ
บอกได้ไหม ปลายัง
โมโห
โอ้ย
โอ้โห
ปลาจิ้วบ่จักปลาจิ้วบ่
ปลาซิว
ปลาจิ้ว ปลาจิ้วปลาจิ้ว
พี่น้องสวัสดีนะจ๊ะอันนี้คือน้องอ้ายนางเองนะจ๊ะนี่ก็เทียงนาอ้ายนาง อ้ายผู้รองอันนี้ก็คือเทียงนาเพิ่น เพิ่น เมื่อวานเพิ่นไปซื้อเครื่องหยอดเข่ามาเฮาว่าสิไปยืมเพิ่นใส่ก่อนเนี่ย <laughs> เพิ่นกำลังสิหยอดเข่า จะบินอ้อนสมัยก็ไปตามยุคตามสมัยเนาะพี่น้องเนาะสมัยนี้ก็เริ่มแปลงไร่แปลงนาเป็นไร่ใหญ่แล้วก็ว่าเฮ็ดนาหว่านเฮ็ดนาหยอด
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
หอยอีหยัง
หอย
สกสริกินอุปซิวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะจะเป็น
โอ้ยปีงวะจ๊ะ
อุปซิว
ไข่ปิง ทีมทีม
ไข่ไข่ไข่ปีงมาแม่
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่น
แอะขี้เดียดทีม
ใส่มันนะแม่ใส่บนนั่นน่ะ
ใช่ยังล่ะ
ใส่ปิง
เก็บแม่ปลาซิวนี่
อาป่าอ่ะบริบทกับป่าไหม
<laughs> ปลายัง
บอกแม่ป่าอ้า
เอาไปผู
เมื่อนั้นไปบ้านอำมาลากับตอนมาแบบฟ้าวมาพักกันไล่สดแล้วล่ะก็ฟ้าวมาลืมเอาลืมฮอดเอาเสือมาให้เสือพิปุเป็นสุดเป็นสุดพี่น้องลืมเอามาให้ซ้ำฟ้าวหลายมีแต่คนลืมอันนั้นหมู่ก็บ่ได้เตือนให้กันว่ากันลืมมาฮอดเฮือนมาคิดพ่อคิดพ่อตอนคอมเมนต์นั่นแหละว่าอ้าวพอลาบ่ได้เอาเสือมาบ่โอ้คิดพ่อลืมลืมเสือมาให้หลาน
ใส่สั่งเลยเนาะ
เสือพิปรุปุยติพิปรุคนที่คอยสนับสนุนเราผีจะเรา
ละ
เราสามสาวประสาทแตก
อย่าไป
ตาปองเบียร์คือเปล่าเบียร์ลุงเพิ่นกินเบียร์มื้อละป่องเพิ่นก็มาเก็บเอาไปกองไว้อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยสองพี่น้องเพิ่นบางมื้อก็หาเก็บปองเหล้าปองเบียร์เก็บกระป๋องเบียร์เก็บเหล็กเก็บหยังไว้แลกขนมพี่น้อง
เออ
บัดยามเขาเจ้ามาแลกขนมเขาเจ้าก็มาแล้วก็เอาไปแลกขนมพอได้กิน
แม่แม่
บางมื้อก็ไปเลาะเก็บเหล็ก
แม่แม่ได้หอยเอาได้หอยได้หอยลาหอยลาแล้วมันอยู่ทำไม
พี่น้องเอาเก็บเก็บลูกเก็บนี่จ้าพออยู่พอกินนั่นแหละพี่น้องเออแต่มื้อสิได้กินนี่ปลาซิวกับกบในใจก็อยากไปสอนอย่าเล่นลูกในใจก็อยากไปสอนเนี่ยฮวกอยากกินฮวกเพิ่นว่าสงสัยมือใหม่อาจจะได้ไปหาหนองบ่อนที่มันมีฮวกอะไรพี่น้องเอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี่นาบางคนเขาเจ้าก็ห่วงเขาเจ้าบ่ให้สอนได้
สั่งมาเนี่ยนะ
เพิ่นห่วงไว้กินของเพิ่นเอง บางคนก็บ่ห่วงพี่น้อง
ปลา
นี่ละจ้าใกล้
ปลาบ้านมันเป็นอะไรนะ
บาทสุดท้ายแล้วจะได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยพออยู่พอกินอยู่ดอก ได้ทั้งหอยได้ทั้งกบได้ทั้ง
ยังหัว
ปลาซิวจ้าพี่น้อง
มาสิเกมปลาลงก่อน
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อนางกะสิเมื่อแล้วแหละ
มาหนักเอาปลาน้อยลงแม่
ว่าค่ำแล้วแล้วก็อีกอย่างก็สิไปตลาดจ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นปลดล็อกแล้วพี่น้อง
ไอ้น้ำ
เฉพาะในอำเภอเดียวกันสามารถไปได้อิสระ
ปลาใหญ่นี่
แต่ถ้าต่างอำเภอเนี่ยต้องเฮ็ดหนังสือต่างอำเภอต่างแขวง พี่น้องนางก็สิไปตลาดไปซื้อทุเรียนมาให้ผู้บ่าวน้อย ขอบคุณ พี่เคจากนอร์เวย์เด้อจ้าเอ้ยเคจากนอร์เวย์เพิ่นฝาก เงินมาให้สามพันพี่น้องให้ซื้อทุเรียนให้เด็กๆกินเนี่ยฝาก ฝากเงินมาให้ลูกชายเพิ่นนี่ลูกชายต้าเพิ่นผูกเสี่ยวกับลูกเพิ่นแล้ว
ไม่
เอื้อย เพิ่นผูกเสี่ยวกับลูกเพิ่นแล้วพี่น้อง ลูกเพิ่นกะไอ้ ซื้อท่อน้องท่อตาฮักตาหักผู้บ่าวนอร์เวย์เป็นตาสั่งคือหยังพี่น้องเอ้ย อายุสามปีกันผูกเสี่ยวให้น้องต้าเพิ่นมีโอกาสก็สิได้พ้อกันเพิ่นกา ฝากเงินให้ซื้อทุเรียนให้น้องต้ากินว่าสิกินเป็นหรือเปล่ากันถ่ายเบิ่งรุ่นนำกันมาแล้วว่าเพิ่นสิกินเป็นบ่พี่น้อง จั่งใดก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้เด้อขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหลายพี่น้องผม บ่ว่าสิเป็นเอื้อยก๊อฟจากเกาหลี แล้วก็คุณลุงจากกทม แล้วก็เอื้อยจากกทมอีกคนหนึ่ง แล้วก็เอื้อยสอนจากอเมริกาจ้า ก็หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยใครเว้ามากก็บ่เบิดดอกแล้วก็ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งสุขุสุคนก็คือผู้สนับสนุนคือกันพี่น้อง เพราะว่าเขามาเบิ่งก็คือผู้สนับสนุนทั้งเบิดแหละพี่น้องขอบคุณอะไรขอบคุณกำลังใจขอบคุณ แรงเชียร์และกำลังใจทุกคนเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยอ่านคอมเมนต์มาก็มีความสุขผมมีแต่กำลังใจจ้าพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ผลักดันให้เรามาถึงวันนี้ก็คืออัมบารากากีและบ่าวหมีจ้าผู้ที่แนะนำให้นางเปิดช่องแล้วก็ให้ทำยูทูบเบอร์จนนางได้มาถึงตอนนี้ก็ย้อนอัมบารากากีและกะบ่าวหมีจ้าพี่น้องจังใดก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆเด้อจ้าขอบคุณจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ให้กระเทยด้วยเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า